ปะครับ ไม่ไหวก็ต้องไหวนะครับตอนนี้เริ่มไหวแล้วนะครับ รถที่กำลังมานั้นคือรถเร็ว108เด่นชัยกรุงเทพนะครับ ตอนนี้13เพิ่งผ่านสถานีบ้านตาคีมานะครับ มี107กำลังจี้ตูดมาติดๆเลยนะครับ ไม่ไหวก็ต้องไหวนะครับนะ สัญญากับท่านผู้ชมไว้แล้วถ้าไม่ไหวขอนอนแต่ถ้าไหวคืออยู่ต่อ โอเค แสงไฟอยู่ทางนู้นนะครับ อยู่ทางนู้น ผู้คนก็อาจจะเดินทางไม่เยอะเท่าช่วงเช้ากลางวันเย็นนะครับเพราะว่า กลางคืนคนถามว่าเดินทางเยอะไหมคือเดินทางเยอะแหละครับ ขออยู่ตรงนี้นะครับเขาถ่ายรูปกัน เดี๋ยว แย่งซีนเขานะครับ ระหว่างนี้เราก็เดินดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับนี่เงียบมาก อยู่ยาวๆนะครับถึง51แน่นอนนี่นะครับ บรรยากาศกลางคืนนะครับ นี่ถ่ายรูปกันนะครับ ถ่ายรูปสวยไม่สวยอยู่ที่คนนะครับ นี่นะครับ เรามาดูบรรยากาศหลังสถานีบ้าง ตลาดนะครับเป็นตลาดชุมแสงนะ เงียบมาก ก็อาจจะมีรถโลเล็บ้างนะครับแต่ ถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเงียบมากเงียบมากนี่นะครับชุมแสงกลางคืนโคตรเงียบนะครับนี่ ผู้คนรอเดินทางรถเร็ว108นะครับ นี่นะชุมแสง
โปรดทราบขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาสถานีเที่ยวต่อไปนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่108ปลายทางสถานีกรุงเทพ
108นะครับ
มีตัวโดยสารรอการโดยสารที่ชานชาลาที่1ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตัวโดยสารรถเร็วขบวน108รอการโดยสารที่ชานชาลาที่1ค่ะ
รถเร็ว108นะครับเด่นชัยกรุงเทพ ตีระฆังเพื่อบอกผู้โดยสารนะครับว่ารถกำลังมาแล้วนั่นเองนะ รถเร็ว108จอดชุมแสงเสร็จแล้ว รถจะไปจอดทีหนึ่งที่สถานีปากน้ำโพนครสวรรค์บ้านตาคีลพบุรีชุมทางบ้านภาชี อยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขนชุมทางบางซื่อสามเสนไปสิ้นสุดที่กรุงเทพนะครับ พอไปถึงลพบุรีเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมขบวน108 521410ถึงล่าช้าทุกวันนะครับ ก็ได้เป็นเพราะว่าไปเจอ1310751นั่นเอง ที่รถแบบว่าไปหลีกกันนะครับอาจจะเสียเวลาเพิ่ม ไม่ก็เป็นผลของรางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพนั่นแหละอาจทำให้รถเสียเวลาเพิ่มก็เป็นได้ นี่นะฮะคนถ่ายรูปกันนะครับ กลางคืนนะครับไม่ใช่กลางวัน ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยคนจะเยอะหน่อย ต้องนั่งให้ได้สักครั้งในชีวิต108เคยนั่งขบวน4แล้วนะครับมันก็ดีแหละ <coughs> มันก็ดีแหละ แต่นั่งแค่ครั้งเดียวรถไฟกลางคืนอะ แต่อย่านั่งรถเร็ว108มากๆบอกแล้วต่อให้รถล่าช้ามากหรือน้อยไม่สำคัญ ไม่สำคัญเลยนะครับนะ จะล่าช้ามากเพิ่มน้อยหรือตามเวลาผมไม่สนหรอก นะครับ ผมไม่สนหรอกนะครับว่ารถจะล่าช้ากี่นาทีผมไม่สนใจ ตรงเวลาไม่ตรงเวลา ผมไม่ได้ อะไรอยู่แล้วแต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ว่าชอบอคติกับรถไฟทำไมรถไฟล่าช้าจังนู่นนี่นั่น ถ้าคุณไม่ชอบรถไฟคุณก็ไม่ต้องขึ้นนะครับ เสียงผมมันอาจเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนเลยแหละ นี่นะฮะเสียงเร่งเครื่อง น่าจะเป็นน้าต้อมนะครับ น้าต้อมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะ รถไฟก็จะเหมือนครอบครัวแหละครับน้าต้อมปู่ทวดน้าเหลนนะครับ หลายคนเข้าใจดีนะครับ ฮิตาชิหรือ GEA ฮิตาชิหรือ GEA หรืออัลสตอมไม่รู้นะครับนะ เราจะมาดูกัน <coughs> ไอน้อยขึ้นนะครับนะ เสียงมันอาจหายขออภัยนะครับ เมื่อกี้ก็ฟังเพลงร้องไห้นะครับ น่าจะเป็นฮิตาชิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน อยู่ให้ห่างไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย จะมาดูกันว่าวันนี้ใช้หัวจักรอะไรในการทำรถเร็ว108มันก็คือชุดของ111นั่นเองนะครับนะ เฮ้ย โอ้โห อันนี้ใช่เลยครับฮิตาชินะครับนะได้พีชีมาทางขบวนโว้ยหมายเลขอะไรเนี่ย ฮิตาชิหมายเลขโอ้โหเปิดไฟเลนมาเลยนะครับ4520โอ้โหสุดยอด นี่นะครับ รถนอ2คันนะครับนะ นี่นะครับ
ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงที่สถานีตรงขบวนสถานีชุมแสงจะออกจากขบวนรถ
ตั้งแต่ เด่นชัยกรุงเทพนะครับขบวนนี้
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้อง
รถเที่ยวล่องนะครับเที่ยวสุดท้ายที่จะจอดสถานีรถไฟชุมแสง
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 108 ปลายทางสถานีกรุงเทพ
เรามาดูป้ายกัน เด่นชัยกรุงเทพ นี่นะครับผู้โดยสารก็ขึ้นไปแล้ว นี่นะครับ น่าจะไปเป็นครอบครัวนะครับ
มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไป
ก็มีคนลงด้วยนะครับไม่ใช่มีแต่ขึ้นนะ
ที่หน้า เพื่อเป็นตัวโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อย
ลงแค่ 2-3 คนนะครับนะ
ท่านผู้โดยสารที่มีตัวโดยสารรถ เร็วขบวน 108 โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งขบวน
โอเคนะครับ
ท่านเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีเวลา 0:08 น.ค่ะ
รถจะออกตอน 00.00 เอ้ยขออภัย รถจะออกตอน 00.08 นาทีนะครับหรือประมาณเที่ยงคืน8นาทีนั่นเอง นี่นะครับ ตั้งแต่คันที่4ลงมาเนี่ย นี่นะครับตั้งแต่คันนู้นนะครับไล่ลงมาถึงเนี่ย คันสุดท้ายนะครับอยู่ทางนู้น จะเป็นชุดของ111ทั้งหมดนะครับ รถนอนก็ต่ำมาจาก107นะครับแต่ใส่เพิ่มเข้ามา เปลี่ยนตัวเลขเฉยๆนะครับจาก111เป็น108จาก107ก็เป็น112จำง่ายๆว่าแค่นี้เอง ระหว่างที่รอเนี่ยถามว่ายืนบนบันไดได้ไหมได้ครับแต่ยืนไม่นานนะ หลายคน มักเข้าใจผิดเสมอว่า เอ๊ะ ขึ้นบันไดมาต้องจับหรือเปล่านะ นี่ จับหรือไม่จับก็ได้นะครับแล้วแต่สิทธิ์ของเรา อย่างไม่จับเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ ระหว่างที่รอรถออกนะครับนี่ ไม่จับอะไรเลยนะครับนะก็จะประมาณนี้ แต่สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยจับรถไฟไม่เคยขึ้นรถไฟ ผมแนะนำว่าให้จับไว้ก่อน ดึงฟึบ นี่นะครับ มือครับนี่มือ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ไม่สามารถหยุดนานได้นะครับเดี๋ยวพนักงาน บนรถไฟเขาจะด่าเอานะครับ ดูป้ายอีกรอบนะครับเด่นชัยกรุงเทพโอ้โห ป้ายจะออกเป็นทาง ฟ้าขาวนะครับ เด่นชัย station Bangkok station นะครับ ส่วน บันไดสูงอ่ะมีไว้ทำไม บันไดสูงเนี่ยมีไว้เพื่อรองรับเฉพาะชานชาลารถไฟสูงนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยก็กำลังพัฒนาเป็น ชานชาลาสูงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้พนักงานพับลงมา รถนอนนะครับ นี่นะครับ รถนอนจะมี2คันนะครับ ผู้คนก็เริ่มนอนกันแล้วนะครับ ถึงไอผมก็ถ่ายได้นะครับโอ้โหแอร์เย็นจริงๆอุ้ย นี่นะครับ ตู้สีเขียวนี่แหละครับคือตู้ของ111แต่แค่ว่าเอาตู้107มาใส่เนี่ย3ตู้นี้นะครับของ107นะ เอามาใส่นะครับ นี่นะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 108 ปลายทางสถานีกรุงเทพ
วันนี้พี่ฮีทางขบวนนะครับ บชส 481
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวน 108 โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านเข้าจัดหาที่หน้าขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ระหว่างนี้เราก็เดินเล่นเพลินๆดูรถไฟไปนะครับ มันก็เหมือนตอนเที่ยงนั่นแหละครับที่ว่า112มาถึงตอน 5:48แล้วออกเที่ยง3แต่เป็นกลางคืนเนี่ยมาถึงตอน 5:58 ออกที่คืน8นะครับต่างกัน5นาที อย่าง112เนี่ยจอดรอนานหน่อย15นาทีแต่108แค่10นาทีนะครับ ควันขโมงเลยนะฮะพี่ฮิ เราจะมาถ่ายตรงหัวจากกันนะครับ ฮิตาชิ4520นะครับ ตอนนี้พี่ฮิก็ ไม่ได้ทำรถด่วน พิเศษแล้ว คือมาทำได้แต่ทำแค่บางวันนะครับไม่ได้ทำทุกวันนะ ต่อนะครับได้เวลารถออกแล้วนะครับ เที่ยงคืน7แล้วก็ออกได้เลยนะครับ จอดชุมแสงเสร็จแล้วขอพูดเลยนะครับ จอดชุมแสงเสร็จแล้วเราจะไปจอดที่สถานีปากน้ำโพนครสวรรค์บ้านตาคีลพบุรี ชุมทางบ้านภาชี ชุมทางบ้านภาชีนะครับ อยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขน สามเสน ชุมทางบางซื่อสามเสนกรุงเทพนะครับ ไปที่สุดที่กรุงเทพนะครับ นี่นะครับ ไอ้3ตู้เนี่ยไอ้ตู้นี้นะครับ โดนไล่นะครับ นี่นะครับระหว่างที่รอรถออก โดนพอขอรออะไร <laughs> ไม่เป็นไรครับเราไม่ถือสาเขานะครับพอรู้ว่าการทำงานกลางคืนมันหนักแค่ไหน เช้ากลางวันยังพอได้นะครับแต่ถ้าเป็นในช่วงกลางคืนเนี่ยจะยากหน่อย นะครับ โอเคครับ
ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 108 ปลายทางสถานีชุมแสง
โดนไล่ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเฉยๆ
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากน้ำโพนครสวรรค์บ้านตาคลีและลพบุรี
เพราะว่าผมรู้ตัวอยู่แล้วว่าผมไปทำอะไรให้เขาผิดหรือเปล่า
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางโดยรถไฟ
รถเที่ยวล่องนะครับเที่ยวขบวนสุดท้ายที่จอดชุมแสง
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทย
ออกเที่ยงคืน 8 ก็คือวันนี้นะครับก็คือ
จะมีโอกาสให้รับใช้และบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
มาถึงคืนวันศุกร์ออกวันเสาร์นะครับ ออกเช้าวันเสาร์นั่นเอง เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ่ายไป13นาทีกว่าแล้วนะครับ คลิปเดียวไปเลย ง่ายดีดูเพลินดีนะครับ มา ตามเวลานะครับ สถานะขบวนรถตามเวลานะครับ อยากนั่งอยู่เหมือนกัน มีโอกาสนั่งแน่นอนครับผมสัญญา จะนั่งขบวนนี้ให้ได้